This has makings of team that can raise to glory.
หนังรวมทีมคนพอกระเทินขาดขาดเกินเกินที่ดูโคตรเพลินโคตรจะบันเทิงเลยครับกับแก๊งคนที่เคยร้ายมามากมายครับจะดีได้ก็พูดไม่เต็มปากต่างคนต่างมีแผลต่างคนต่างมีปมต่างมีเบื้องหลังอันดำมืดแต่ต้องมารวมตัวกันด้วยเหตุจำเป็นและนี่คือ Thunderbolts หนังเรื่องล่าสุดจาก Marvel Cinematic Universe ครับเรียกได้ว่าเป็นหนังที่ไม่คาดหวังแต่ไปไกลเกินหวังจริงๆครับสำหรับเรื่องนี้ที่ดูเหมือนจะเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาของแฟนๆ Marvel Studio กลับมาได้พอสมควรเลยทีเดียวกับการที่เราได้รับชมการดำเนินเรื่องที่เป็นไปอย่างที่ตัวละครทุกตัวเนี่ยน่าติดตามและก็มีความพิเศษเฉพาะตัวมากๆครับด้วยความที่เป็นพวกเขาเหล่านี้นี่เองครับผมมันจึงทำให้ Thunderbolts เนี่ยเราดูเราได้หัวเราะได้สนุกสนานนะฮะรวมทั้งปวดกระบาลนะฮะไปด้วยนะฮะอยู่ตลอดเวลาในการรับชมกับภารกิจและเหตุการณ์ต่างๆที่พวกเขาต้องเจอที่ลำพังก็ใช่ว่าพวกเขาจะเข้าขากันได้ซะที่ไหนนะฮะแอคชั่นต่างๆของหนังอาจจะไม่ได้ตูมตามเหมือนกับหนัง Marvel หลายๆเรื่องที่ผ่านมาครับแต่ด้วยความธรรมดาแบบจริงใจนี่แหละครับทำให้ Thunderbolts ทรงพลังและมีความพิเศษของตัวเองครับที่ถึงใจเข้าใจและหิวใจเราไปด้วยง่ายๆนอกจากความบันเทิงสนุกสนานที่เราได้นะฮะหนังยังให้มุมมองเอ่อการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตกับเรื่องราวความรู้สึกบางอย่างที่เราทุกคนล้วนแล้วแต่จะต้องเผชิญและก็ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้นี่คือหนังรวมทีมคนหางแถวที่มาแรงสุดๆนะครับที่อยากจะบอกว่าถึงเราจะเป็นตัวรองแต่เราก็ไม่ได้เป็นตัวถ่วงอย่างแน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลนี่คือหนังมาเวลที่ธรรมดาแต่จริงใจครับไม่ตูมตามมากมายแต่สนุกและบันเทิงโดนใจแฟนๆมาเวลอย่างแน่นอนครับ Thunderbolts มีเครดิตท้ายสองตัวนะครับหนังจบแล้วก็อย่าเพิ่งลุกไปไหนละกันและนี่คือรีวิว Thunderbolts จากพวกเราคนจิ๋วรีวิวหนังฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
The Wheaties box with a little kiddie toy.
Alexi, have you slept?
I'll sleep when I'm dead.
Uh, I'd like not to die today, so maybe somebody else should be driving.